ซ้ายกับซ้ายครับ คู่นี้อย่ากระพริบตานะครับน็อกไป2แล้วผมเชื่อว่าคู่นี้วูบวาบวูบวาบอีกหนึ่งคู่ครับ
โอ้ยนี่ครับมาซ้าย มาซ้ายกับซ้ายครับ นี่ ถือว่า ซ้อม ค่ายมาตรฐานด้วยกันเลยครับ ฝ่ายแดงอยู่ปอพินพัฒน์อยู่กับเพชรสมาน ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับลูกเจ้าแม่ไทรทองครับนี่ก็แม่เบอร์ต้นภาคอีสานที่บุรีรัมย์เลยครับมวยเอกเต็มค่าย เดี๋ยวดูครับ วันนี้รางวัลแจ็คพอตออกไป2คู่เดี๋ยวดูคู่นี้ครับ ขยับซ้ายเขี่ยล่างไปก่อนครับ อุ้ยนี่ครับโอ้ยพี่อาลีครับ
โอ้โหจังหวะเจาะยางเข้าไปทีเดียวนะครับไหวไม่ไหวนะครับแม่ ทำท่าจะเป็นเกมสั้นหรือเปล่านะครับเจาะย้ำอีกแล้วกรรมการตัดสินใจยุติการชกเลยนะครับ เป็นทางรุ่งนิรันดร์อวังหินนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
โอ้โหเนี่ยมันเข้าจุดพอดีครับ โอ้ย เดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคุณหมอครับเข้าไปดูแลแล้วครับ โอ้โหขาขวาครับเป็นมวยซ้ายยืนขาขวาเป็นเท้าหน้าเพราะฉะนั้นนี่ครับ นี่แหละครับความร้ายกาจของศิลปะอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับ โอ้โห โอ้ สุดๆเลยครับวันนี้ โอ้โหประเดิมปีม้าทองด้วยความดุเดือดครับ นี่ครับแหมลูกพี่คล้องทองเส้นโตให้เลยครับ เดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ โอ้โหจบเร็วเหลือเชื่อเลยครับว่า ก่อนที่จะโดนนี่ไปเจาะยางเขาก่อนด้วยเหมือนกันนะครับ สิงห์พยัคฆ์แต่ว่าพอโดนแบบนี่ครับ โอ้โห โอ้นี่ครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็ พอลุกขึ้นมาก็ไม่ไหวครับโดนไปอีกชุดใหญ่ๆครับโอ้โหจบเลยครับ นี่ครับเจาะยางครับโอ้โหลูกสุดท้ายนี่ทนไม่ไหวครับ กรรมการต้องยุติเลยนะครับ